การคิดคอนเทนต์ยังไงไม่ให้ตันในแบบที่ 6 นะครับ ก็คือการใช้เครื่องมือ Google Trend นั่นเองครับ Google Trend นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้พี่ๆหาคอนเทนต์ที่สดใหม่ได้ตลอดเวลาครับ ซึ่งการใช้เครื่องมือนี้นะครับ จะทำให้พี่ๆสร้างตัวเทรนด์คอนเทนต์ได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนวิธีการหาเทรนด์ใน Google หายังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ หลังจากพี่ๆเข้าหน้า Google นะครับ พี่ๆสามารถพิมพ์คำว่า Google Trend ได้เลยครับ แล้วกดเข้าไป 1 ทีครับ พอกดเข้าไปแล้ว เราก็เลื่อนมาดูในช่องนี้ได้เลยนะครับ ว่ามาแรงล่าสุด ติดตามการค้นหาที่มาแรงล่าสุดนะครับ กดไปได้เลยครับ ก็จะมีขึ้นมาเลยนะครับว่าการค้นหาในวันเนี้ยมีการค้นหาอะไรมากที่สุดครับ เราอาจจะปรับพวกนี้นะครับถ้ามันมีกลุ่มลูกค้าที่สนใจในเรื่องเดียวกันสามารถเอาสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปทำคอนเทนต์ได้ครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งในการค้นหา Google Trend นะครับ ก็คือเรามาที่ด้านบนสุดเลยครับ ตรงนี้นะครับ ป้อนข้อความค้นหาได้เลยอย่างผมขายเสื้อผ้านะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าเสื้อผ้า ทีนี้เราลองมาเลื่อนกันดูนะครับ ว่าเสื้อผ้าเนี่ยคำค้นหาที่เกี่ยวข้องนะครับ มีอะไรบ้าง อันไหนที่เรานำไปทำคอนเทนต์ได้บ้างนะครับ อย่างผมเลื่อนมาหน้า2นะครับ เจอเชื้อโควิดอยู่บนเสื้อผ้าได้กี่วัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่านำจับไปทำคอนเทนต์นะครับ เราสามารถหาข้อมูลตรงนี้แล้วไปทำคอนเทนต์ได้เลยครับ หรืออย่างอันนี้นะครับ match สีเสื้อผ้าก็สามารถนำไปทำคอนเทนต์ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่หาคอนเทนต์ใน Google Trend ครับ